โรมจี้รัฐบาลประยุทธ์แสดงสปิริตอย่ารอส้มหล่นเตรียมขนของออกจากทำเนียบวอนวิษณุหยุดชี้นำสวหนึ่งมิถุนายนรังสิมันต์โรมโฆษกพรรคก้าวไกลแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนประเด็นที่วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีแสดงความเห็นว่าอาจจะมีการเลือกตั้งใหม่หากพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลถูกศาลวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติการเป็นสสจากการถือหุ้น ไอ ที วี นายรังสิมันต์เปิดเผยว่ามีโอกาสฟังความเห็นจากขั้วอำนาจเก่าทั้งนายวิษณุเครืองามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแม้จะผ่านมาสองสัปดาห์หลังการเลือกตั้งแต่เป็นเรื่องแปลกประหลาดที่ยังไม่เคยได้ยินคำพูดแสดงความยินดีกับผู้ชนะการเลือกตั้งจากพลเอกประยุทธ์ไม่เห็นการเตรียมความพร้อมของรัฐบาลชุดที่แล้วที่จะเก็บข้าวของส่งมอบงานให้รัฐบาลใหม่ทั้งที่ผลการเลือกตั้งมีความชัดเจนว่ารัฐบาลชุดที่แล้วจะไม่ได้เป็นรัฐบาลต่อไปโดยพรรคก้าวไกลมีการเตรียมความพร้อมตั้งทีมคณะทำงานช่วงเปลี่ยนผ่านแต่เราไม่เห็นความพร้อมของรัฐบาลชุดที่แล้วไม่แสดงสปิริตแสดงความยินดีแต่เห็นท่าทีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในการหวังส้มหล่นจากรัฐบาลพรรคก้าวไกลเพื่อหวังจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปไม่สายเกินไปหากจะยอมรับความพ่ายแพ้การเลือกตั้งเพื่อทำให้เปลี่ยนผ่านรัฐบาลเป็นไปในทางที่ควรจะเป็นการสร้างสปิริตเช่นนี้จะเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีในการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเพื่อให้เกิดความราบรื่นต่อรัฐบาลใหม่ส่วนกรณีที่วิษณุเครืองามหยิบยกกรณีการเลือกตั้งใหม่เมื่อครั้งคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรอดีตภรรยาของนายทักษิณชินวัตรลงคะแนนการเลือกตั้งมาเปรียบเทียบนายรังสิมันต์มองว่าเป็นคนละกรณีไม่ควรเอามาเปรียบเทียบกันขอยืนยันว่าเรื่องหุ้น ไอ ที วี พรรคก้าวไกลมีการเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วแต่ไม่ขอลงรายละเอียดในทางการเมืองเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งหวังผลทางการเมืองเพราะมีการปล่อยข่าวออกมาในช่วงใกล้เลือกตั้งไม่ได้มีความกังวลอะไรนายรังสิมันต์กล่าวอีกว่าจากการที่วิษณุพูดเช่นนี้เพื่อชี้นำสวนำสังคมให้หวังผลทำให้สวเกิดความลังเลใจและหวังส้มหล่นหรือไม่เหตุใดต้องใช้กระบวนการเช่นนี้โดยไม่เคารพต่อเจตจำนงของประชาชนขออย่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องความเห็นทางกฎหมายของนายวิษณุอดีตอาจจะเป็นปรมาจารย์ที่นิสิตนักศึกษาให้ความเชื่อแต่ปัจจุบันต้องยอมรับว่านายวิษณุไม่ได้ถูกทุกเรื่องยกตัวอย่างการออกพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเลื่อนการบังคับใช้บางมาตราในพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้สูญหาย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนที่นายจเด็จอินสว่างสวเสนอตั้งรัฐบาลแห่งชาตินั้นนายรังสิมันต์กล่าวว่านายจเด็จติดปัญหาเรื่องเดียวคือประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งต้องไปว่ากันในสภานึกไม่ออกว่าจะทำกระบวนการเช่นนี้ทำไม เพราะประเทศเราไม่ได้เจอวิกฤตที่ทำให้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้สวยสิ่งที่ต้องทำคือคืนความเป็นปกติให้สังคมยอมรับมติมหาชนจากการเลือกตั้งและเมื่อตั้งรัฐบาลได้แล้วจึงค่อยๆถอดสลักและอุปสรรคต่างๆขอให้พรรคก้าวไกลได้ทำงานพิสูจน์ตนเองหากประชาชนไม่เห็นด้วยการเลือกตั้งรอบหน้าเราก็ไปต่อไม่ได้หากใช้วิธีการไม่สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยประเทศไทยก็จะมีแต่วิกฤตทั้งนี้นายจเด็จไม่ใช่ตัวแทนของสวทุกคนเพราะมีสวหลายคนสนับสนุนก้าวไกลเคยโหวตปิดสวิตช์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งหากปิดสวิตช์ได้การเดินหน้าของรัฐบาลก้าวไกลจะไม่มีปัญหาอะไรเลยพร้อมย้ำว่าการพูดคุยต่อสวเป็นไปตามขั้นตอนของคณะกรรมการเจรจามีการพูดคุยเป็นระยะไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนายรังสิมันยังกล่าวว่าขอให้พลเอกประยุทธ์แสดงสปิริตเพื่อความราบรื่นของการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลทำให้องคาพยพต่างๆเกิดความรู้สึกว่าถึงเวลาจะต้องเดินหน้าตามที่ประชาชนได้ตัดสินส่วนกรณีที่อาจจะมีบุคคลไปยื่นร้องเรียนว่านายปิยบุตรแสงกนกกุลครอบงำพรรคหลังวิพากษ์วิจารณ์การทำงานพรรคก้าวไกลนั้นยอมรับว่านายปิยบุตรกับพรรคก้าวไกลไม่ได้มีความเห็นตรงกันทุกเรื่องนายปิยบุตรเป็นประชาชนคนหนึ่งที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแต่ยังมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้เช่นเดียวกับประชาชนทั่วไปคนร้องมีเจตนาต้องการทำให้พรรคก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลเตะตัดขานายพิธาเพื่อไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่เพราะหลายอย่างไม่เป็นความจริงซึ่งพรรคก้าวไกลเตรียมการพร้อมต่อสู้ทางกฎหมายและจะดำเนินคดีกับบุคคลที่ใส่ร้ายนำเรื่องเท็จไปร้องเพราะมีความผิดตามกฎหมาย